ติดก้นอยู่ มาแล้วนะไปละสิบหก
นี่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 ออกออกมาแล้ว
ตัวที่สิบเจ็ด
โหคุ้มเลยนะเมย์
อืม สิบเจ็ด
มีว่าถึงยี่สิบไหม
นี่
ถึง
ออกมาแล้วตัวสุดล่าสุด
เนี่ยสิบเจ็ด
สิบเจ็ดแล้วเหรอ
อ่า
แมวเอ้ยไม่ใช่แมวปลาเลยนะพี่อาร์ต
บอลลูน
ปลา
บอลลูน
เป็นปลาสอด
บอลลูน ซื้อมาตัวละสามสิบ คลอดมาแล้วกี่ตัวแล้วพี่อาร์ตสิบเจ็ด
สิบเจ็ด คุ้มว่ะ
คุ้มมาก
หมดยัง
อืม
ท้องแฟบเลยนะเธอ ยังยังไม่หมด เดี๋ยวมาอีก
มีแล้วลูกมันเอาไปไว้ไหน
เดี๋ยวต้องแยกไว้ แยกเลี้ยง อย่างนี้ต้องซื้ออาหารเม็ดจิ๋ว มาแล้วกำลังที่ท้องหน่อยมาทางนี้กำลังมาที่ท้อง
นี่นี่นี่ออกมาแล้ว
น่าออกแล้ว
นี่
ทันไหมเมื่อกี้ถ่ายทันสิบแปดแล้วนะสิบเก้ากำลัง
นี่ไงทันทันทัน
coming
รอดหมดว่ามี
รอด
เอออันนี้ท้องดีนะปกติจะมีตัวไม่รอดด้วยนะมี
ดี วันนี้มันดูสมบูรณ์อะ
มีเดี๋ยวเอาลูกปล่อยบ่อแล้วกัน
มาแล้วหน่อย เดี๋ยวจะมาแล้ว
นี่นี่ไง
ไม่ไม่ปล่อยดี
นี่หลุดแล้วหลุดแล้วนั่นไง
เหรอ
มีเดี๋ยวเอาลูกปล่อยบ่อปะ
ไม่เอาไม่เอาเลี้ยงแยกไว้ในขวดก็ได้ เป็นไงเธอ อุ้ยอุ้ยกำลังมาแล้วหน่อยกำลังจะคลอดแล้ว
อุ้ยนี่ไงนี่ไง
มาแล้วจะมาแล้ว
ออกไปแล้ว
ยังยังยังอยู่จิบทุกก้นอยู่
ยัง คุ้มไหมก็หน่อยซื้อมา
คุ้มมากเลยอ่ะนี่นี่นี่ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ซื้อมาหกตัวได้มายี่สิบ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยสอง
นี่โอ้ยอย่างชัด
โอ้
ตัว
สองตัวเลย
โอ้ยสุดยอดยี่สิบเอ็ดแล้วหน่อยเอ้ยมาแล้วมาอีกตัวละ
ยี่สิบแล้วมั้งพี่อาร์ต เออยี่สิบสอง
มา โอ้โห
โอ้อะไรวะ
โอ้โห
ยังมีอีกเปล่า
เดี๋ยวต้องบริบาลอย่างดีไหม
อืม
หมดยัง
ตัวอื่นไม่คลอด
ยังไม่หมด มีอ้วนสองตัว ตัวนี้มีตัวนี้ตัว
อืม
นี่มีไหมมีท้องไหม
อันนี้น่าจะท้อง
นั้นยังไม่ใส่เครื่องกรองแล้วกันมี
ยังไม่ครบ
ข้างบน
ยี่สิบสี่กำลัง coming
อุ้ยนี่ไงนี่ไงออกมา
ออกแล้ว
มาแล้วยี่สิบห้า
แล้วยี่สิบห้าอือ
ออกมาสองตัวเลย
คุ้มจริง
โหมีเป็นสามสิบตัวได้เลย
หมดยัง
หมดยังน่าจะหมดเลย
ยัง
ๆดีนะปลามันหน้าตา
โอ้เยอะมากเลยสมบูรณ์มากเลย
โหมีนี่รอดทุกตัวเลยอะ
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บไม่ปวดด้วย
อืม
มีปกติจะมีตัวไม่รอดนะเนี่ย
มีอีกมีอีก
เพิ่งเคยเห็นปลาคลอดลูกก็วันนี้แหละนี่ไงนี่นี่ไงออกมาแล้ว
มาแล้วยี่สิบหก
มาแล้วเหรอ
นี่ไง
ยังไม่ยังไม่หมดเลยหน่อย
ออกมาแล้วเออ
มีว่าถึงสามสิบไหม
อืม โหมันอัดในท้องได้ไงวะ
เยอะมากเลยนะ โหถ้าคนคลอดลูกง่ายๆนี่ก็ดีนะ หมอตำแยหมดงานเลยอะ ว่ายไปว่ายมาลูกไหลออกมาทีละคนทีละคน
ถ้าไหลมาสามสิบเนี่ย
เนาะโอ้โห ถ้าเลี้ยงในน้ำได้คง work อะ